นี่นะครับสำหรับคนที่สงสัยว่า M4 วิ่งยังไง นะครับผม นี่เลยครับ ตามนี้เลยนะครับ M4 นะครับ ข้อดีของมันก็คือ มันไม่ต้องรอไม้กั้น คือเราสามารถวิ่งผ่านได้เลยนะครับ ก็คือวิ่งผ่านได้เลยนะครับ ง่ายๆสั้นๆ แต่สำหรับรถที่ลงทะเบียนแล้วนะครับ ถ้ารถที่ยังไม่ได้ลงทะเบียนก็ ตอนนี้เขาเปิดให้ไปตามไปชำระในผ่านเว็บไซต์ได้ แต่ก็ตามที่บอกครับว่า เห็นเขาแจ้งมาว่าประมาณ 2 วัน ถ้า 2 วันเราไม่เข้าไปชำระสำหรับรถที่ไม่ลงทะเบียนนะครับ ก็จะโดนค่าปรับ แต่จำไม่ได้ว่ากี่ร้อยนะครับ แต่ถ้าถึง 10 วันเนี่ย เห็นยอดค่าปรับสูงมากเลย จะอยู่ที่ประมาณ 5,000 กว่าบาทนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ M4 ก็คือ <laughs> ไม่เหมือน Easy Pass ไม่เหมือน M Pass นะครับ ก็คือไม่มีกล่อง มันใช้จับจากป้ายทะเบียนล้วนๆเลยนะครับ ป้ายทะเบียนรถแล้วก็รูปพรรณสัณฐานรถ เพราะตอนที่ลงทะเบียนนะเขาจะให้เราถ่ายรูปหน้าตรงของรถ เพื่อลงทะเบียนนะครับ ขั้นตอนการลงทะเบียนก็ถือว่ายากเนี่ยอย่างฝั่งนู้นเนี่ยน่าจะมีปัญหาเนี่ยคือรถติดแบบโอ้โหมหาศาล เมื่อกี้ผมก็วิ่งผ่านตรงแถวลาดกระบังมานั่นก็คือวิ่งเข้า M4 ไม่ได้เหมือนกัน รถติดมหาศาลเลย ฝั่งนี้ก็น่าจะเป็นด่านนี้เป็นด่านแรก น่าจะเป็นทับช้างหรือเปล่าถ้าจำไม่ผิดครับผม ก็จะติดกันเนี่ยมหาศาลขนาดเนี้ยเมื่อกี้เนี่ยที่เลี่ยง แต่พอมาด่านที่2โล่งเลยครับ เพราะว่ารถติดอยู่ด่านแรกกันหมด ประมาณนั้นนะครับ วิธีการใช้ M4 ง่ายๆเลยครับก็คือวิ่งผ่านด่านล้วนๆ แต่ข้อเสียเลยคือเขากันเลนให้ M4 ตอนนี้รถไม่ลงทะเบียนน่าจะยังไม่เยอะ แต่เขากันเลนให้ M4 ก็คือครึ่งหนึ่งเลย ครึ่งหนึ่งก็คือหมายถึงว่า Easy Pass M Pass แล้วก็ช่องจ่ายตังค์ไปรวมอยู่ในครึ่ง 50% ของถนน และที่เหลือก็คือเป็นเลนของ M4 เลยครับผม แต่บังเอิญช่วงนี้คนไม่ได้ลงทะเบียนกันเยอะสิครับพอไม่ได้ลงทะเบียนกันเยอะปุ๊บ ก็ตามที่เห็นเนี่ยก็คือรถเนี่ยมันมาวิ่งเลนขวาของ M4 กันแล้วมันก็ปาดเข้า มันเลยทำให้รถติดประมาณนั้นครับ ก็ลองใช้ดูนะครับ